หลังจากที่คลิปก่อนนะคะ พาล่องเรือคลองแสนแสบเสร็จแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาจากท่าเรือประตูน้ำแล้วนะคะ ก็เดินบนสกายวอล์กนะคะ ตุ๋ยก็เพิ่งมาเดินเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปีนะคะ ที่ไม่ได้กลับไทยนะคะ ก็มาเดินกับคุณสามีครั้งแรกเลยนะคะสกายวอล์กเขาสร้างเสร็จแล้วนะคะสกายวอล์กเริ่มจาก หน้าห้างเกสรนะคะ แล้วก็ไปจนถึง ฝั่งนู้นเลยนะคะแพลตินัม เราสามารถเดินจาก สถานีรถไฟนะคะ ชิดลม แล้วก็เดินมาทะลุในห้างเกสรนะคะ แล้วก็เดินทะลุออกมาบนสกายวอล์กนะคะ แล้วก็ สามารถเดินตรงไปถึงแพลตินัมได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องลงไปเดินข้างล่างนะคะ ตุ๋ยก็เพิ่งมาเดินเป็นครั้งแรกนะคะ มีความรู้สึกว่าสะดวกสบายดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศรอบสี่แยกราชประสงค์อีกแล้วนะคะ พอดีว่าจะขึ้นรถไฟไม่ขึ้นก็ได้นะคะ เดินไปป้ายเดียวแต่ว่าขี้เกียจเดินนะคะ เพราะว่าอากาศเมืองไทยนะคะ ร้อนมาก ขอบอกร้อนจริงๆ คิดว่าญี่ปุ่นร้อนนะคะ แต่ว่าญี่ปุ่นก็ร้อนเท่าเมืองไทยไม่ได้นะคะ สู้เมืองไทยไม่ได้ ร้อนมากเลยนะคะ ก็เลย แวะยืนไหว้พระพรหมนะคะ จากสกายวอล์กนะคะ แล้วก็จะเดินไปสถานีรถไฟ ชิดลมนะคะ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นรถไฟนะคะ ก็จะเดินทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ไปเข้าห้างเซ็นทรัล แล้วก็เดินทะลุไปห้างเอมบาซีนะคะ ที่อยู่ติดกันนะคะ ไปทำไม นี่ตุ๋ยจะพาเพื่อนๆไปกินอีกแล้วค่ะ กินอะไรเอ่ย วันก่อนนะคะ ตุ๋ยไป ทานอาหาร ที่ร้านสมบูรณ์โภชนานะคะ ที่สาขา เซ็นทรัลเอมบาซีนะคะ ก็เลยมองไปเห็น ร้าน คล้ายๆอาหารอินโดนีเซียก็ไม่ใช่นะคะ หรือใช่ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเห็นรูปทุเรียนนะคะ คือเขาเอาทุเรียนมาผ่าครึ่ง แล้วก็เอาข้าวเหนียวยัดเข้าไปตรงกลางทุเรียนนะคะ แล้วก็ โรยด้วยถั่วเหลืองคั่วนะคะ แล้วก็เวลาทานก็ราดด้วยกะทิ ตุ๋ยก็วันนั้นนะคะ ตั้งใจจะทานเหมือนกัน แต่ว่าบังเอิญว่าไปทานข้าวที่ร้านสมบูรณ์โภชนาเสร็จแล้วก็อิ่มนะคะ ก็เลยไม่สามารถทานได้ วันนี้ก็เลยตั้งใจจะไปทานทุเรียนกันนะคะ ตอนนี้ก็เดินมาถึงห้าง หน้าห้างเอมบาซีแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ ของกรุงเทพมหานครแถวถนนวิทยุนะคะ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็หน้าห้างนะคะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปในห้างแล้ว ไม่ได้มานานนะคะ ก็ถือว่าคนน้อยมากเลยนะคะ เมื่อเทียบกับ เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะ 4-5 ปีที่แล้ว โอ้โห คนนี่เยอะมากเลยนะคะ แต่ว่า ครั้งนี้ที่มาเนี่ย เวลาเข้าไปในห้างนะคะ เดี๋ยวตุ๋ยจะถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ คนน้อยมาก คนแบบ นับจำนวนคนเดินได้อะค่ะ คือน้อยมากน้อยจริงๆเลยนะคะ ปกติเนี่ย โห ถ้ามาเมื่อ 4 ปีที่แล้วเนี่ย โอ้โห คนเดินขวักไขว่เต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกเงียบๆนะคะ เงียบๆ ร้านอาหารก็มีลูกค้าบ้างนะคะ แต่ก็ ไม่คึกคักเหมือนเมื่อก่อนนะคะ มองลงไปทุกชั้นก็นับจำนวนคนได้เลยนะคะ คิดว่าพนักงานขายของในห้างเยอะกว่าลูกค้าที่มาเดินในห้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวนะคะ วิวของสถานทูตอังกฤษเก่านะคะ เมื่อก่อนสถานทูตอังกฤษก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เมื่อก่อนมาทุกครั้งเวลามานั่งทานข้าวก็จะมองเห็นวิวบรรยากาศแบบ เห็นสถานทูตของประเทศอังกฤษนะคะ แต่ตอนนี้เขาย้ายแล้วนะคะ ย้ายไปอยู่ที่อื่น แล้วก็ที่ดินตรงนี้ก็ ตุ๋ยก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยให้เช่าหรือว่ายังไงนะคะ ก็ยังเป็นที่ดินว่างเปล่าอยู่นะคะ ตอนนี้ พอดี ในร้านนะคะ เขาก็จะอยู่ติดกับฝั่งทางนี้เลยนะคะ ก็มองเห็นวิว สถานทูตเก่า ที่มีแต่ที่ดินนะคะ ของประเทศอังกฤษ แล้วก็ วิว ตึกรอบๆนะคะ ให้ดูวิวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวสั่งทุเรียนไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มานะคะ ร้านนี้ตุ๋ยก็เพิ่งเคยมาทานเป็นครั้งแรกนะคะ เก้าอี้เขานะคะ เขาจะเป็นเก้าอี้เหมือนกับชิงช้านะคะ นั่งแล้วก็สามารถโยกเยกได้นะคะ ก็ไปนั่งเดินเหนื่อยๆก็มานั่งผ่อนคลายทานของหวานก็ได้นะคะ ชมบรรยากาศวิว นอกห้างสวยๆนะคะ หาชมยากนะคะ วิวแบบนี้ถ้าไม่เข้ามาทานอาหารในร้านก็จะไม่เห็นวิวนี้นะคะ สวยค่ะวิวสวย แต่อากาศเมืองไทยร้อนมาก นี่เลยค่ะ ชื่อร้านนะคะ ถ้าใครอยากมาก็ตามนี้เลยนะคะ อยู่ชั้น 5 นะคะ ชั้น 5 ตรงฝั่งตรงข้ามกับ ร้านอาหารสมบูรณ์โภชนานะคะ มาแล้วค่ะ ทุเรียนที่สั่งไปนะคะ เกือบจะไม่ได้ทานแล้วนะคะ อันนี้เป็น สุดท้ายพอดีนะคะ สุดท้ายของวันเลยนะคะ พอดีสั่งไป2ที่กับคุณสามีคนละชุด แต่ปรากฏว่าทุเรียนเหลือแค่ชุดเดียวนะคะ 1ชุดก็จะมี2ภูนะคะ มาด้วยกันแบบนี้นะคะ ก็พอดีเลยแบ่งกันทานคนละภูนะคะ เขาจัดมาได้สวยมากเลยนะคะ ใส่ใน บ้าน ไม่รู้ว่าเรียกยังไงนะคะ คือ ที่ใช้หาบอ่ะ เขาเรียกเป็นอะไรนะคะ เขาเรียกเป็นหาบ แต่ว่าจำลองมาแบบเล็กๆนะคะ จัดมาได้สวยมากเลยนะคะ แล้วก็มีปลาตะเพียนพับมาด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เวลาทานก็เอากะทิราดข้างบนนะคะ คือถ้าอยากทานแบบนี้ไม่ต้องนึกถึงความอ้วนนะคะ เดี๋ยวตุ๋ยจะชิมให้ดูค่ะ เดินทั้งวันแบบเหนื่อยมาก อากาศก็ร้อน แทบจะเป็นลมเลยนะคะ หน้าตาเนี่ยดูไม่ได้เลยนะคะ แบบ ร้อนมาก ร้อน เมืองไทยร้อนจริงๆ ร้อนแบบโอ้โห ไม่อยากเดินข้างนอกเลยนะคะ เป็นเพราะว่าเราชินกับอากาศอยู่ที่นี่ที่ยังไม่ร้อนมาก แล้วไปเจออากาศร้อนมากแบบ โห ปรับตัวแทบไม่ทันนะคะ คือมันร้อนเหมือนกับตัวจะละลาย โอ้โห ขอบอกอร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะ หลังจากนี้ก็ เดี๋ยวจะพาไปอีกร้านหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันนี้เลยค่ะ พอดีวันก่อนก็จ้องไว้ละว่าเดี๋ยวไม่ทานอะไรวันนี้ทานทุเรียนเสร็จ ก็จะเข้ามาทานในร้านนี้เลย ร้านตำนัวนะคะ เป็นร้านอาหารอีสาน แต่ว่าร้านเต็ม ร้านเต็มทำยังไงล่ะคะ ทีนี้น้องเขาบอกว่าต้องรอประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ก็เลยคุณสามีบอกว่าไม่รอละ คุณสามีไม่รอ ภรรยาก็ต้องสั่งสิคะ สั่งกลับบ้าน เอาไปทานที่บ้านนะคะ แต่ไปทานอย่างอื่นก่อนนะคะ ก็เห็นนี่เลยค่ะ กระท้อน ตำกระท้อนค่ะ เห็นแล้วน่าทานมาก ก็เลยสั่งกลับบ้านนะคะ สั่งมาทานที่โรงแรมนะคะ แอบเอาเข้ามานะคะ กลัวเขาเหม็น ตำกระท้อนนะคะ เป็นครั้งแรกในรอบกี่ปีนะคะ ที่ได้ทานตำกระท้อน ขอบอกว่าอร่อยมาก แต่ที่มันไม่เข้ากันก็ตรงที่เขาใส่มะเขือเทศนะคะ ตำกระท้อนเขาจะใส่หอมแดงนะคะ แล้วก็ถั่ว แล้วก็มี เนื้อปลาป่น และมีกุ้งแห้งนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ แต่ที่มันไม่เข้ากันก็ตรงมะเขือเทศนี่แหละค่ะ เพราะว่า เวลามาตักมะเขือเทศทานแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าคาวนิดๆนะคะ แต่ก็ รสชาติดีนะคะ อร่อย ถ้าไม่ทานมะเขือเทศก็โอเคเลยนะคะ คือรสชาติเข้มข้นอร่อยมากนะคะ อร่อย กระท้อนไม่ฝาดนะคะ ก็นี่เลยมาทานยั่วๆให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบ ทานอะไรไม่ได้เข้ากันเลยนะคะ จากทุเรียนกระโดดมาเป็นกระท้อนตำเนี่ย แต่ก็เรียกน้ำลายเพื่อนๆได้ใช่ไหมคะ น้ำลายไหลตามตุ๋ยแล้วละสินะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ตุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะว่าตุ๋ยจะพาไปเดินดูอะไรอีกนะคะ นี่เลยค่ะกระท้อน ตำกระท้อนยั่วๆแล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ อร่อยสุดขอบอก บ๊ายบายค่ะ